สำหรับบทเรียนนี้นะคะเป็นบทที่ 15 เป็นเรื่องการปฏิบัติการป้องกันการติดเชื้อในอวัยวะต่างๆของผู้สูงอายุนะคะวันนี้อาจารย์ก็ได้พานักศึกษามาในสถานที่จริงที่มีผู้สูงอายุนะคะซึ่ง มีการติดเชื้อที่แผลกดทับนะคะเป็นผู้สูงอายุที่นอนบนเตียงและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพื่อให้มาดูเรื่องว่าการปฏิบัติการป้องกันการติดเชื้อในอวัยวะต่างๆของผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นอย่างไรวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้นะคะข้อที่1คือปฏิบัติการป้องกันการติดเชื้อที่ผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังของผู้สูงอายุได้ข้อที่2นะคะปฏิบัติการป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารของผู้สูงอายุได้และข้อที่3ปฏิบัติการป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะของผู้สูงอายุได้เพราะฉะนั้นในบทเรียนนี้นะคะจะมีเนื้อหาต่อไปนี้ค่ะก็คือปฏิบัติการป้องกันการติดเชื้อที่ผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังของผู้สูงอายุ การป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารแล้วก็ในระบบทางเดินปัสสาวะของผู้สูงอายุนะคะในการป้องกันการติดเชื้ออวัยวะต่างๆนั้นนะคะจะต้องใช้เทคนิคปลอดเชื้อหรือ aseptic technique ซึ่งอาจารย์ได้เคยกล่าวไว้แล้วนะคะในหัวเรื่องใหญ่นะคะ นี่เป็นบทเรียนสุดท้ายที่จะเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะคะถ้าสิ่งที่สะอาดนะคะเจอสิ่งที่สะอาดก็ถือว่าสะอาดแต่ถ้าสิ่งที่ปราศจากเชื้อหรือ sterile เจอสิ่งที่ sterile ก็ถือว่า sterile แต่ถ้าสิ่งที่สะอาดไปสัมผัสสิ่งที่ปนเปื้อนหรือที่เรียกว่า contaminate ก็จะกลายเป็น contaminate สิ่งที่สะอาดสัมผัสกับสิ่งที่ sterile หรือสิ่งที่ปราศจากเชื้อก็จะกลายเป็น contaminate หรือปนเปื้อนเชื้อและสุดท้ายคือถ้าสิ่งที่ปราศจากเชื้อนะคะไปเจอกับสิ่งที่ปนเปื้อนเชื้อแน่นอนก็ต้องปนเปื้อนเชื้อหรือ contaminate นั่นเอง หลักเทคนิคอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่นักศึกษาจะต้องใช้ในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อในอวัยวะต่างๆและทำกิจกรรมต่างๆที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุนะคะเพื่อไม่ให้มีการติดเชื้อเกิดขึ้นค่ะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติการป้องกันการติดเชื้อที่ผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังของผู้สูงอายุค่ะในกิจกรรมการป้องกันการติดเชื้อที่ผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังของผู้สูงอายุนะคะ วิธีการมีดังนี้ค่ะ ข้อที่1ค่ะเราต้องสังเกตผิวหนังนะคะซึ่งผิวหนังนี่มีอยู่หลายประเภทเลยนะคะอย่างน้อยก็3ประเภทประเภทแรกก็คือเป็นผิวหนังแล้วก็แผลนะคะเราจะสังเกตดูว่ามีปวดบวมแดงหรือว่าร้อนบริเวณที่เป็นรอยโรคที่เป็นแผลหรือเปล่ามีตุ่มฝีหรือเป็นมีหนองหรือเปล่านะคะนั่นเป็นลักษณะของผิวหนังและแผลทั่วๆไปนะคะ ผิวหนังประเภทที่2ก็คือเราจะมาดูว่า มีการติดเชื้อที่แผลกดทับไหมถ้าผู้สูงอายุนั้นมีแผลกดทับก็ต้องสังเกตดูว่ามีปวดบวมแดงที่แผลนะคะหรือเปล่ามีหนองหรือน้ำเหลืองนะคะหรือเปล่านะคะอาจจะมีไข้ร่วมด้วย แล้วก็ ผิวหนังประเภทที่3นะคะก็เป็นดูเกี่ยวกับการติดเชื้อที่เป็นแผลความร้อนลวกนะความร้อนลวกอาจจะเป็นจากถูกน้ำร้อนลวกนะคะจากการปรุงอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะคะจะมีอาการปวดบวมแดงแล้วก็ร้อนรอบแผลนะคะแผลอาจจะมีหนองหรือว่าน้ำเหลืองแล้วก็อาจจะมีไข้ร่วมคล้ายๆกับแผลกดทับนะคะ
คุณยายขอดูแผลหน่อยนะ
ดูแผลนิดนึงนะคะยายบอกคุณหมอขอดูแผลนิดนึงนะคะยายแป๊บ
ดูแต่แผลนิดนึง โอ้ตื้นขึ้นแล้ววันก่อนยังเยอะกว่านี้เลย
กิจกรรมต่อไปก็คือเป็นการป้องกันนะคะ การติดเชื้อที่ผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังนะคะซึ่งกิจกรรมตรงนี้มีอยู่หลายประการนะคะมีวิธีการดังนี้ก็คือ1เลยก็คือจัดที่นอนและอุปกรณ์ให้แห้งนะคะสะอาดใช้ผ้าที่ระบายอากาศดีอาจจะเป็นผ้าฝ้ายนะคะซึ่งจะมีการระบายอากาศดีแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้าที่เป็นผ้าปูที่นอนบ่อยๆโดยเฉพาะถ้ามีการเปื้อนอุจจาระหรืออาจจะเปื้อนปัสสาวะหรือสิ่งสกปรกจากบาดแผลนะคะ ข้อที่2คือหลีกเลี่ยงการลากถูผู้ป่วยนะคะการลากผู้ป่วยนะคะจะทำให้แผลกดทับถ้าคนไข้มีแผลกดทับอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็จะทำให้แผลกดทับเนี่ยจะเป็นแผลมากขึ้นนะคะลุกลามมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหลีกเลี่ยงการลากผู้ป่วยโดยการเวลาจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยก็ต้องมีการยกนะคะยก ตัวผู้ป่วยนะขึ้นที่จาก สมมติว่าอยู่ปลายเตียงนะคะก็จะต้องยกพร้อมกัน2คนนะคะเพื่อให้ไปอยู่หัวเตียงมากขึ้นตรงนี้จะต้องไม่ลากถูนะคะและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่โกนขนของผู้สูงอายุโดยไม่จำเป็นเพราะจะทำให้เกิดบาดแผลมากขึ้น
อึบ อึบ แล้วก็จัดตึง
ได้แล้วได้แล้วพ่อ
จ้าได้แล้วได้แล้วจ้า
แล้วข้อที่3คือถ้าผู้ป่วยเคลื่อนไหวไม่ได้เราก็จะต้องเป็นคนเปลี่ยนท่านอนทุก2ชั่วโมงนะคะอาจจะทำเป็นตารางเลยว่าเปลี่ยนทุก2ชั่วโมงคู่อย่างนี้นะคะก็ทำเป็นตารางแล้วก็เรคคอร์ดเอาไว้นะก็จะทำให้การดูแลการเปลี่ยนท่านอนของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นไปอย่างเป็น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
คุณยายเดี๋ยวจะตะแคงตัวนะแผลจะได้ดีขึ้น นิดหนึ่งนะคะ
ยายแข้งแข้งโอเค
เดี๋ยวนะ
แล้วเอาหมอนไหม
นอนหมอนดีนะ
ค่ะแต่อันปกติ
หนูกั้นเตียงขึ้นหนูกั้นเตียงขึ้น
เอานั่นหมอนอีกอันนึง
แต่ปกติ
อีกอันนั้นน่ะอีกอันนึงแกใช้นี่อยู่ประจำดีตัวนั้นยิ่งดีเลยล้อม
เหนื่อย
และข้อที่ 4 สำคัญมากๆเหมือนกันก็คือการจัดสิ่งแวดล้อมให้แห้งสะอาด อากาศถ่ายเทได้สะดวก อุณหภูมิไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไปนะคะ อาจจะมีการเปิดหน้าต่างนะคะ ประตูให้มีอากาศหรือลมเนี่ยระบายถ่ายเทได้สะดวกขึ้นนะคะ
พูดได้
เปิดได้ค่ะแต่ปกติจะเปิดอัน
ยายขามเย็นไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ยายขามเย็นดีไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เปิดพัดลมให้แล้วเย็นดีไหม
เย็นค่ะ
เย็นค่ะ